ชายวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีเข้านอนโดยรู้สึกปกติดีแต่เขาไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยการเสียชีวิตกระทันหันของเขาเป็นความช็อกที่ร้ายแรงต่อครอบครัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไม่มีสัญญาณของอาการป่วยที่ชัดเจน โศกนาฏกรรมนี้สามารถป้องกันได้หรือไม่คำตอบอาจทำให้คุณประหลาดใจ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามักมองข้ามนิสัยก่อนนอน เมื่อเราอายุมากขึ้นกิจวัตรง่ายๆอาจกลายเป็นอันตรายเงียบที่คุกคามสุขภาพของเราในแบบที่เราไม่เคยคาดคิดหลังจากอายุ เจ็ดสิบ ปีนิสัยที่ผิดพลาดในตอนกลางคืนอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองหัวใจวายและถึงงอขั้นเสียชีวิตกระทันหันในบทความนี้เราจะเปิดเผยข้อผิดพลาดก่อนนอนสี่ข้อที่ผู้สูงอายุมักทำโดยไม่รู้ถึงอันตรายติดตามเราต่อไปเพราะข้อสุดท้ายอาจเป็นกุญแจสำคัญในการช่วยชีวิตคุณ ถ้าคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกสมัครเลยและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใดๆ หนึ่ง การกินอาหารหนักสายเกินไปในตอนกลางคืน เมื่อเราอายุมากขึ้นการเผาผลาญของร่างกายช้าลงทำให้การย่อยอาหารก่อนนอนยากขึ้น ตอนคุณอาจไม่เคยใส่ใจกับของว่างยามดึกหรือมื้อหนักเพราะระบบย่อยของคุณทำงานได้ดีและคุณหลับบ่ได้ โดยไม่มีปัญหาแต่หลังจากเข้าสู่วัย เจ็ดสิบ ปีทุกอย่างเปลี่ยนไปการกินมื้อหนักสายเกินไปอาจส่งผลร้ายต่อสุขภาพอาจนำไปสู่อาการแสบร้อนกลางอกกรดไหลย้อนความดันโลหิตสูงหรือแม้แต่อาการรุนแรงอย่างหัวใจวายหรือโรคหลอดเลือดสมองขณะนอนหลับ หลังจาก เจ็ดสิบ ปีร่างกายย่อยอาหารได้ช้าและไม่มีประสิทธิภาพเท่าเดิมเมื่อคุณกินมื้อใหญ่ใกล้เวลานอนระบบย่อยถูกบังคับให้ทำงานหนักซึ่งขัดขวางการนอนหลับลึกที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายแทนที่จะผ่อนคลายกระเพาะอาหารของคุณต้องทำงานหนักเพื่อย่อยอาหารเพิ่มความเสี่ยงต่อกรดไหลย้อนซึ่งเกิดขึ้นเมื่อกรดในกระเพาะไหลย้อนขึ้นไปในหลอดอาหารทำให้รู้สึกไม่สบายไอหรือถึงขั้นสำลัก ลองนึกภาพการกินพาสต้ามื้อหนักหรือเบอร์เกอร์มันๆก่อนนอนเมื่อคุณนอนลงแทนที่จะพักผ่อนร่างกายยังคงย่อยอาหารอัตราการเต้นของหัวใจสูงขึ้นและระดับกรดในกระเพาะสูงซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพร้ายแรงเช่นโรคปอดบวมจากการสำลักซึ่งเป็นการติดเชื้อในปอดที่อาจถึงตายได้สำหรับผู้สูงอายุนอกจากนี้สำหรับผู้ป่วยเบาหวานมื้อดึกอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่สมดุลยิ่งควบคุมกลูโคสขณะนอนหลับได้ยากขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงเหล่านี้ลองกินมื้อสุดท้ายให้เสร็จอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมงก่อนนอน เพื่อให้ร่างกายมีเวลาย่อยอาหารหากยังหิวอยู่ให้เลือกของว่างเบาๆที่ย่อยง่ายเช่นถั่วกำมือเล็กๆผลไม้ชิ้นเล็กหรือชาสมุนไพรอุ่นๆตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพเหล่านี้ช่วยให้นอนหลับดีขึ้นและลดความตึงเครียดในระบบย่อย สอง การดื่มน้ำมากเกินไปก่อนนอน การรักษาความชุ่มชื้นในร่างกายเป็นสิ่งจำเป็นต่อสุขภาพอย่างปฏิเสธไม่ได้เพราะน้ำมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างราบรื่นเช่นการควบคุมอุณหภูมิร่างกายการย่อยอาหารและการขับของเสียอย่างไรก็ตามการดื่มน้ำมากเกินไปก่อนเข้านอนอาจนำมาซึ่งผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อคุณภาพการนอนหลับและความปลอดภัยทางร่างกายซึ่งมักเห็นได้ชัดในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาตามวัยเมื่อเราอายุมากขึ้นความสามารถของกระเพาะปัสสาวะในการกักเก็บปัสสาวะจะลดลงในขณะที่ไตยังคะ งอทำหน้าที่กรองของเหลวอย่างต่อเนื่องแม้ในช่วงกลางคืน ส่งผลให้การดื่มน้ำปริมาณมากก่อนนอน อาจทำให้ต้องตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำบ่อยครั้ง ซึ่งไม่เพียงแต่รบกวนวงจรการนอนหลับตามธรรมชาติ แต่ยังเพิ่มความยากลำบากในการพักผ่อนอย่างเต็มที่การนอนหลับที่ไม่ต่อเนื่องนี้อาจทำให้ร่างกายไม่สามารถฟื้นฟูพลังงานได้อย่างเหมาะสมส่งผลต่อสุขภาพจิตและร่างกายในระยะยาว นอกจากนี้การลุกไปห้องน้ำตอนกลางคืนยังอาจนำไปสู่ความเสี่ยงที่ร้ายแรงกว่านั้น โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มีความเปราะบางทางร่างกายหนึ่งในปัญหาที่พบได้บ่อยคือ ภาวะความดันโลหิตต่ำทันทีเมื่อลุกยืน orthostatic hypertension ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อความดันโลหิตลดลงอย่างกระทันหันหลังจากเปลี่ยนท่าทางจากนอนเป็นยืน อาการนี้อาจทำให้เกิดอาการเวียนหัวมึนงง หรือในบางกรณีถึงขั้นเป็นลมได้ความเสี่ยงเหล่านี้เพิ่มโอกาสให้เกิดอุบัติเหตุเช่นการหกล้ม ซึ่งอาจนำไปสู่ผลกระทบร้ายแรงเช่นกระดูกหัก โดยเฉพาะบริเวณสะโพกหรือการบาดเจ็บที่ศีรษะ ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งในวัยสูงอายุที่ร่างกายฟื้นตัวได้ช้ากว่าเดิมอุบัติเหตุจากการหกล้มในตอนกลางคืนจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแต่เป็นภัยเงียบที่อาจส่งผลต่อคุณภาพชีวิตอย่างมาก ปัญหาไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การตื่นมาเข้าห้องน้ำบ่อยครั้งเท่านั้นการนอนหลับที่ถูกรบกวนอย่างต่อเนื่อง ยังส่งผลกระทบต่อระบบภูมิคุ้มกันความสามารถในการควบคุมอารมณ์ และความจำซึ่งล้วนแต่มีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตประจำวันยิ่งไปกว่านั้นการที่ร่างกายไม่สามารถเข้าสู่ระยะการนอนหลับลึก Deep Sleep ได้อย่างเพียงพอยังอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังเช่นโรคหัวใจหรือเบาหวานในระยะยาวความเสี่ยง จากการหกล้ม และการนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพจึงเป็นวงจรที่เชื่อมโยงกันและอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวมและความปลอดภัยของบุคคลนั้นๆ เพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงจากปัญหาเหล่านี้วิธีการที่ชาญฉลาดคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดื่มน้ำให้เหมาะสมกับช่วงเวลาของวันควรเน้นการดื่มน้ำให้เพียงพอในช่วงเช้า และกลางวันซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายต้องการของเหลวเพื่อการทำงานนอต่างๆและค่อยๆลดปริมาณน้ำลงในช่วงบ่ายและเย็นโดยเฉพาะในช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนเข้านอนหากรู้สึกกระหายน้ำหรืออยากดื่มอะไรก่อนนอนลองจิบน้ำเปล่าในปริมาณเล็กน้อยหรือเลือกชาสมุนไพรที่ไม่มีคาเฟอีน เช่นชาคาโมไมล์หรือชาเปปเปอร์นซึ่งช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายโดยไม่กระตุ้นการปัสสาวะมากเอ กินไปนอกจากนี้ควรระวังการบริโภคอาหารที่มีปริมาณน้ำสูงในช่วงเย็นเช่นซุปแตงโมหรือส้มเพราะสิ่งเหล่านี้สามารถเพิ่มของเหลวในร่างกายโดยที่เราไม่ทันรู้ตัว อีกหนึ่งปัจจัยที่ควรคำนึงถึงคือการหลีกเลี่ยงเครื่องดื่ม ที่มีคาเฟอีนในช่วงบ่ายและค่ำเช่นกาแฟชาเขียวหรือน้ำอัดลมเพราะคาเฟอีนมีฤทธิ์ขับปัสสาวะซึ่งอาจทำให้ต้องตื่นมาปัสสาวะบ่อยขึ้นในตอนกลางคืนแม้แต่ช็อกโกแลต หรือขนมที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนก็ควรจำกัดเช่นกันการจัดการพฤติกรรมเหล่านี้ไม่เพียงช่วยลดการรบกวนการนอนหลับแต่ยังเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ ด้วยกลยุทธ์ง่ายๆเหล่านี้คุณสามารถรักษาระดับความชุ่มชื้นในร่างกายได้อย่างสมดุล โดยไม่ต้องกังวลว่าการดื่มน้ำจะกลายเป็นตัวการที่ทำลายคุณภาพการนอนหลับหรือเพิ่มความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุการดูแลตัวเองด้วยวิธีนี้ไม่เพียงช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแต่ยังส่งเสริมสุขภาพจิตและความเป็นอยู่ที่ดีในระยะยาวอีกด้วย สาม การนอนในห้องที่อุ่นเกินไป ห้องนอนที่อบอุ่นและน่ารักอาจรู้สึกเหมือนสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการนอนหลับอย่างสงบแต่ถ้าคุณอายุเกิน เจ็ดสิบ ปีการทำให้ห้องอุ่นเกินไปอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยเฉพาะระบบหัวใจและหลอดเลือด เมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายสูญเสียความสามารถในการควบคุมอุณหภูมิได้ดีเท่าเดิม สิ่งที่เคยรู้สึกเหมือนเป็นที่พักผ่อนแสนสบายในวัยหนุ่มสาวอาจกลายเป็นความเสี่ยงต่อสุขภาพเพราะการร้อนเกินไปในตอนกลางคืนเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นปัญหาอุณหภูมิที่ดูเหมือนไม่มีอะไรอาจรบกวนการนอนหลับอย่างเงียบๆแต่ไม่หยุดแค่นั้นการร้อนเกินไปสร้างความตึงเครียดที่ไม่จำเป็นต่อหัวใจเพิ่มความเสี่ยงต่อการขาดน้ำ และในบางกรณีอาจกระตุ้นเหตุการณ์สุขภาพร้ายแรงเช่นลิ่มเลือดหรือหัวใจวายเป็นความคิดที่น่ากลัวแต่เราสามารถป้องกันได้ง่ายๆด้วยขั้นตอนเล็กๆคุณเคยตื่นกลางดึกด้วยเหงื่อท่วมตัวร่างกายพลิกไปมาเพื่อพยายามทำให้เย็นลงหรือไม่ ความรู้สึกไม่สบายและกระสับกระส่ายนั้น อาจดูเหมือนแค่ความรำคาญเล็กน้อยในตอนแรกแต่การร้อนเกินไปเรื้อรังขณะนอนหลับอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงกว่านั้นเป็นเรื่องน่าตกใจที่ห้องที่อุ่นเกินไปอาจรบกวนวงจรการนอนหลับและทำลายร่างกายของเราเมื่อเวลาผ่านอไปในฐานะผู้สูงอายุเราเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิมากขึ้นและเมื่อร่างกายรับมือกับความร้อนไม่ได้อาจส่งผลต่อทุกอย่างตั้งแต่พลังงานไปจนถึงสุขภาพหัวใจ ข่าวดีคือด้วยการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยคุณสามารถปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับและปกป้องสุขภาพได้พร้อมกันผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้รักษาอุณหภูมิห้องนอนไว้ระหว่าง สิบห้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสซึ่งถือว่าเหมาะสมสำหรับการนอนหลับที่ผ่อนคลายและฟื้นฟูร่างกายฉันรู้ว่าตอนแรกมันอาจดูเย็นเกินไปโดยเฉพาะถ้าคุณเคยชินกับสภาพแวดล้อมที่อุ่นกว่าแต่เชื่อฉันร่างกายของคุณจะขอบคุณถ้าอุณหภูมินั้นเย็นเกินไปไม่ต้องกังวลคุณยังสามารถอบอุ่นและสบายได้ด้วยผ้าห่มที่ระบายอากาศได้ดีแทนที่จะใช้ผ้าห่มหนักที่กักความร้อนและถ้าคุณเซนซิทีฟต่อความหนาว เสื้อนอนที่ระบายความชื้นได้ดีอาจเปลี่ยนเกมได้มันช่วยควบคุมอุณหภูมิร่างกายให้คุณเย็นเมื่อต้องการและอุ่นเมื่อจำเป็น ถ้าคุณยังรู้สึกว่าห้องอึดอัด หรืออุ่นเกินไปลองเปิดหน้าต่างหรือใช้พัดลมเพื่อเพิ่มการไหลเวียนของอากาศเป็นเรื่องน่าทึ่งที่อากาศบริสุทธิ์หรือลมเบาๆสามารถสร้างความแตกต่าง ในด้านความสบายและคุณภาพการนอนหลับได้การเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านี้อาจดูไม่สำคัญแต่ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อสุขภาพการลดอุณหภูมิในห้องนอนและปรับปรุงการไหลเวียนของอากาศไม่เพียงปกป้องหัวใจและระบบหลอดเลือดแต่ยังช่วยให้คุณได้นอนหลับอย่างเต็มที่โดยไม่ถูกรบกวนตามที่ร่างกายต้องการ ฉันเชื่ออย่างแท้จริงว่าการดูแลสภาพแวดล้อมการนอนหลับ โดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้น เป็นวิธีที่ง่าย แต่มีประสิทธิภาพที่สุด ในการยกระดับสุขภาพโดยรวม ด้วยการทำให้ห้องนอนได้เย็นสบาย และระบายอากาศดีคุณไม่เพียงปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับแต่ยังปกป้องสุขภาพของคุณอย่างจริงจังอย่าปล่อยให้เรื่องง่ายๆอย่างอุณหภูมิห้องมาทำลายความเป็นอยู่ที่ดี ของคุณควบคุมสภาพแวดล้อมการนอนหลับของคุณ และร่างกายจะขอบคุณ ด้วยความรู้สึกพักผ่อนฟื้นฟู และมีชีวิตชีวาทุกวัน ถ้าคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์โปรดคอมเมนต์ หนึ่ง ด้านล่างเพื่อบอกฉันว่าคุณยังอยู่กับฉัน สี่ การนอนในท่าที่ไม่เหมาะสม เมื่อเราอายุมากขึ้น โดยเฉพาะหลัง เจ็ดสิบ ปีวิธีที่นอนอาจส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้ง และก่อว้างขวางต่อสุขภาพ มากกว่าที่เรามักตระหนักฉันเน้นย้ำ ไม่ได้มากเพราะว่าการเข้าใจว่าท่านอนมีพลังในการสนับสนุน หรือทำร้ายความเป็นอยู่ของเรา โดยเฉพาะเมื่อร่างกายเราแก่ตัวลงนั้นสำคัญแค่ไหนการนอนในท่าที่ไม่ถูกต้องอาจดูเหมือนนิสัย ที่ไม่เป็นอันตรายแต่สามารถกระตุ้นปัญหาสุขภาพมากมายที่ส่งผลกระทบลึกซึ้งตั้งแต่ปัญหาการหายใจไปจนถึงการไหลเวียนไม่ดี และเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะที่คุกคามชีวิตเช่นหัวใจล้มเหลวหรือโรคหลอดเลือดสมองเป็นเรื่อง งอน่าเศร้าที่ผู้สูงอายุหลายคนไม่รู้ตัวว่านอนในท่าที่สร้างความตึงเครียดเกินควรให้ร่างกาย ซึ่งนำไปสู่ผลกระทบระยะยาวที่หลีกเลี่ยงได้ง่าย ยกตัวอย่างการนอนหงายดูเผินๆอาจรู้สึกเหมือนท่าสบายที่สุด แต่จริงๆแล้วมันอาจเป็นอันตรายเงียบท่านี้สามารถนำไปสู่ภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้น ซึ่งทำให้การหายใจหยุด และเริ่มใหม่ซ้ำๆขณะนอนหลับลองนึกถึงความหงุดหงิด และความเหนื่อยล้าที่ตื่นมาแล้วรู้สึกหมดแรงและสับสนเพียงเพื่อตระหนักว่าการนอนหลับของคุณถูกรบกวนนับครั้งไม่ถ้วนโดยไม่รู้ตัว แต่ผลกระทบนั้นร้ายแรงกว่าแค่ความรู้สึกง่วงภาวะหยุดหายใจขณะหลับสร้างความตึงเครียดมหาศาลต่อหัวใจรบกวน จังหวะธรรมชาติของร่างกายและทำให้คุณเสี่ยงต่อภาวะสุขภาพที่รุนแรงขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปหากไม่รักษาอาจกลายเป็นโรคหัวใจความดันโลหิตสูงหรือที่น่ากลัวที่สุด หัวใจหยุดเต้นเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ปัญหาเหล่านี้หลายอย่างสามารถป้องกันได้ด้วยการเปลี่ยนแปลงนิสัยการนอนเพียงเล็กน้อยยอ ข่าวดีคือมีวิธีลดความเสี่ยงเหล่านี้ และปรับปรุงวิธีการนอนหลับ ซึ่งช่วยยกระดับทั้งสุขภาพและคุณภาพชีวิต ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้นอนตะแคงซ้าย และฉันย้ำไม่ได้ว่าท่านี้มีประโยชน์แค่ไหนเมื่อคุณนอนตะแคงซ้ายหัวใจจะสูบฉีด ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งสำคัญต่อการรักษาการไหลเวียนที่ดีเมื่อเราอายุมากขึ้น เป็นวิธีง่ายๆ ที่ให้ความรักและดูแลหัวใจตามที่มันสมควรได้รับ นอกจากนี้ท่านี้ยังช่วยลดความเสี่ยงต่อกรดไหลย้อนภาวะที่อาจทำลายการนอนหลับ และทำให้คุณนอนกระสับกระส่ายทั้งคืนใครบ้าง ไม่เคยรู้สึกหงุดหงิดที่หลับไม่สนิท เพราะความรู้สึกไม่สบายตลอดเวลา ฉันรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ง่าย โดยเฉพาะหลังจากนอนแบบเดิมมาหลายปีแต่เชื่อฉัน มันคุ้มค่าถ้าการนอนตะแคงซ้ายตลอดคืนยากลองใช้หมอนข้างเพื่อคอยพยุงและป้องกัน ไม่ให้คุณกลิ้งไปนอนหงายอาจต้องใช้เวลาปรับตัวแต่ประโยชน์นั้นเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ การปรับเปลี่ยนง่ายๆอีกอย่างคือการยกระดับศีรษะเล็กน้อยด้วยหมอนที่รองรับดีช่วยให้ทางเดินหายใจเปิดและลดความเสี่ยงต่อการหายใจสะดุด เป็นเรื่องน่าทึ่งที่หมอนธรรมดาธรรมดาสามารถยกระดับคุณภาพการนอนหลับและสุขภาพโดยรวมได้ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆแต่สำคัญเหล่านี้ สามารถสร้างความแตกต่างได้มหาศาล ไม่ใช่แค่การนอนหลับดีขึ้น แต่เป็นการรู้สึกมีชีวิตชีวามีพลัง และควบคุมสุขภาพได้มากขึ้น ฉันเชื่อจริงๆว่า เราควรให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองแบบนี้ โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น เพราะสุขภาพคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด และทุกการตัดสินใจรวมถึงวิธีการนอนมีพลังในการยกระดับหรือบ่อนทำลายมัน ดังนั้นใช้เวลาเพื่อลงทุนในการนอนหลับและทำตามขั้นตอนเล็กๆเหล่านี้เพื่อปกป้องหัวใจการไหลเวียนและความเป็นอยู่โดยรวมเชื่อฉันคุณจะขอบคุณตัวเอง การเปลี่ยนแปลงเล็กๆเพื่อผลลัพธ์ใหญ่ การปรับเปลี่ยนเล็กๆในกิจวัตรก่อนนอน สามารถส่งผลกระทบอย่างมาก ต่อคุณภาพการนอนหลับและสุขภาพโดยรวม ด้วยการใส่ใจกับนิสัยที่อาจส่งผลเสียต่อการพักผ่อน คุณสามารถลดความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพร้ายแรงและตื่นมาด้วยความรู้สึกสดชื่น และมีพลังมากขึ้นกุญแจคือการตระหนัก เมื่อคุณรู้ว่านิสัยก่อนนอนใดที่ทำร้ายสุขภาพการแก้ไข ด้วยขั้นตอนง่ายๆ สามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ลองใช้เวลาสักครู่เพื่อทบทวนกิจวัตรของคุณคุณตื่นกลางดึกบ่อยไหม เคยรู้สึกว่าร้อนเกินไปหรือกระสับกระส่ายขณะนอนหลับหรือไม่ บางทีคุณอาจนอนหงายมาหลายปีโดยไม่รู้ถึงความตึงเครียดที่อาจเกิดกับร่างกายการรับรู้รูปแบบเหล่านี้คือขั้นตอนแรกในการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก เมื่อคุณระบุปัญหาได้คุณสามารถเริ่มปรับนิสัยเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น นี่คือความท้าทายสำหรับคุณ คืนนี้ลองเปลี่ยนนิสัยเพียงข้อเดียวบางทีคุณอาจกินมื้อสุดท้ายให้เร็วขึ้น ลดอุณหภูมิห้องนอนเพื่อการนอนหลับที่ดีขึ้น หรือลองนอนตะแคงซ้ายเพื่อการไหลเวียนที่ดีแม้การปรับเปลี่ยนเล็กๆเพียงครั้งเดียว ก็สามารถสร้างความแตกต่างได้เมื่อเวลาผ่านไปด้วยการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ อย่างมีสติคุณสามารถยกระดับการนอนหลับปกป้องสุขภาพและตื่นมาด้วยความรู้สึกฟื้นฟูมากขึ้น อย่างที่เราได้สำรวจวันนี้แม้การปรับเปลี่ยนเล็กๆ ในนิสัยการนอนหลับก็สามารถส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อสุขภาพ โดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้น ตั้งแต่การเลือกท่านอนที่เหมาะสม ไปจนถึงการจัดการอุณหภูมิในห้องนอนทุกการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ สามารถสร้างความแตกต่างได้มาก ในความรู้สึกทั้งร่างกายและจิตใจแล้วคุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง มีเคล็ดลับข้อไหนที่สะท้อนใจคุณสิ่งที่คุณสามารถเริ่มฝึกเพื่อปรับปรุงการนอนหลับและสุขภาพโดยรวมได้หรือไม่ เราอยากได้ยินจากคุณ คอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้และแชร์สิ่งหนึ่งที่คุณเรียนรู้วันนี้ และจะนำไปใช้ในชีวิตต่อจากนี้มาสานต่อบทสนทนาและช่วยกันยกระดับสุขภาพและความเป็นอยู่ของเรา ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้โปรดฝากคอมเมนต์ด้านล่างอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราเพื่อรับเคล็ดลับและข้อมูลดีๆเพิ่มเติมดูแลตัวเองดีๆนอนหลับฝันดีและรักษาสุขภาพนะ